ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนาวากันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกม Among Us กันนะครับ ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาครับ นั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย โอเคครับ รอคนเข้ามาก่อนนะครับ ผมเคยเห็นทริคในการที่จะทำให้เราได้เป็น impostor นะครับ ก็คือการ กดหมวกรัวๆครับ สลับหมวกไปมารัวๆเลยครับ ผมเคยเห็น trick นี้นะครับ ที่ยูทูบเบอร์หลายคนเขาเคยใช้กันและเขาก็ได้เป็นจริงๆนะครับ ผมจะลองมาใช้ดูนะครับ ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า ผมปรับเป็นฆาตกรสามคนครับทุกคน เฮ้ย โอเค ดูกันดูกันดูกัน ขอให้ได้เป็นด้วยเถิดอยากเป็นมากเลยครับทุกคน อยากเป็นมากเลย ตานี้เราได้เป็น crewmate นะครับ โอเคครับ อันนี้คือด่านใหม่นะครับ เคสีเขียว ผมเป็นสีดำนะครับทุกคน เราจะสำรวจด่านใหม่ไปด้วยนะครับ ตรงนี้มีปืนเนาะ ปืนพก เหมือนด่านใหม่เนี้ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับพวกมันน่าจะเป็นพวก พิพิพิธภัณฑ์นะครับ เอ้า แพ้เลยเหรอเนี่ย สงสัยมีคนออกแล้วก็น่าจะโดนฆ่านะครับเนี่ย โอเคครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะตาหน้าถ้าเราได้เป็นเราก็ดีใจเหมือนกันนะครับ โอเคครับ รอก่อนนะครับ รอให้คนเข้าเข้ามาก่อนนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก่อนที่จะไปดูอีกตาหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ช่อง Navalawa j จุดด้วยนะครับ ถ้าใครกดเนี่ยผมขอพระคุณเลยนะครับ ขอกราบพระคุณเลยนะครับ โอเคครับ เราได้เป็น impostor กันเช่นเคยนะครับ โอเคครับ เราได้เป็น impostor เนาะ เอ้ยไม่ใช่ ดูเหมือนว่าจะได้เป็น crewmate นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องครัวเนาะ ห้องครัว ตรงนี้ก็จะเป็นถังขยะที่ล้างจานเนาะ ตรงนี้ มันน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เพราะมันมีหลายๆอย่าง ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นห้องควบคุมแหละมั้ง บันได ครับ ห้องนอน ห้องเก็บ เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้มันเหมือนไฟดับๆนะคุณ เจอศพสีขาว อืม สีน้ำเงินเป็นหรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนทุกคนเห็นผมใช่ไหมครับว่าสีน้ำเงินเนี่ยเดินออกมาจากศพ สีน้ำเงินน่าสงสัยเนาะ สีน้ำเงินน่าสงสัยมากครับ ผมขอโหวตสีน้ำเงินเลยละกัน ผมขอโหวตสีน้ำเงินแล้วกันนะครับทุกคน ผมว่าเขาต้องเป็นแน่นอนอะ คือถ้าเขาไม่เป็นคือมันไม่ใช่แล้วทุกคน ผมว่าเขาเป็น ผมไม่ได้เป็น เขาจะโหวตผมกันทำไมเนี่ย เฮ้ย คอยดูนะพวกแก ฉันไม่ได้เป็น ก็บอกแล้วไงไม่ได้เป็น เกมจบแน่นอน ผมจะตามติดเขาดูนะครับ ผมว่าเขาต้องเป็นแน่ ใช่ไหม นั่นไง ผมบอกแล้วไม่เชื่อผมเอง ผมก็บอกเขาไปแล้วเนาะทุกคน รอบนี้นะ ลองเปลี่ยนสีบ้างดีกว่า สีนี้อาจจะไม่ใช่สีนำโชคเนาะ กดหมวกรัวๆครับทุกคน กดหมวกรัวๆเลย หมวกรัวๆ หมวกรัวๆ ให้รัวที่สุด ใครกดหมวกรัวที่สุดก็จะได้เป็น ใครกดหมวกรัวที่สุดก็จะได้เป็นเองนะครับ คนนั้นก็จะได้เป็นนะ อืม รัวเกินไปละ หยุดหยุดหยุด โอเค หยุดที่หมวกหมวกนี้แล้วกัน คนครบสิบคนแล้ว โอเค โอเคนะครับทุกคน มาดูกันครับว่าตานี้เราจะได้เป็นหรือเปล่า ผมว่าเราต้องได้เป็นแล้วแหละ ผมว่าเราต้องได้เป็นแล้วแหละเนาะ เพราะเราไม่ได้เป็นหลายรอบแล้ว ก็ยังไม่ได้เป็นอีกเช่นเคยเหรอเนี่ย อืม มาห้องนี้แล้วกัน อันนี้จะเป็นห้องควบคุมเนาะ ตอนนี้จะเป็นทางลงไป เอ้ย ฆาตกรซาโบทาจ แบบนี้ผมยังงงๆอยู่เนาะ ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเนาะ อืม เร็วจัง ทำไมพบศพสีน้ำตาลเร็วจังเลยครับ อืม ตอนนี้ผมยังไม่สงสัยใครนะ เมื่อกี้สีเขียวแล้วก็สีอะไรอีกสัก สักหนึ่งหรือสองสีเนี่ยครับ อยู่กับผมเนาะ ผมยังไม่สงสัยใครผมกดสคริปต์แล้วกัน อืม แต่ผมคิดว่ามันต้องมีฆาตกรหมกมุ่นอยู่ในนี้แน่นอน มันต้องมีฆาตกรสามคนอยู่ในนี้แน่นอน เฮ้ย สีม่วงมันพยายามจะใส่ร้ายผมทุกคน สีม่วง สีม่วงเป็นแน่นอน ผมรู้แล้วใครเป็นสีม่วงเป็นแน่นอน นั่นไงว่าแล้ว สีม่วงพยายามโบยผม ดีมากทุกคนฉลาดกันจริงๆ งั้นเรามาห้องนี้เนาะ บันได ปีนขึ้น แบบนี้มันมีความแบบ เหมือนเขาจะสร้างมาดีนะแบบเนี้ย อันนี้ห้อง โอ้ไม่ สีฟ้าเป็นไอ้คนชั่ว แกมันชั่ว ทำไมเป็นคนแบบนี้ฮะสีฟ้า นายน่าจะเป็นฆาตกรที่ใจดีหน่อยนะ แล้วคือเขาไปฆ่าเรา ตรงนี้ด้วย ซึ่งเป็นที่ที่ไม่ค่อยมีคนมาเลย จริงๆนะ ไม่ สีชมพูนายอยู่ตรงนี้ นั่นไง ฉันบอกนายแล้วไงสีชมพูอย่ามาอยู่ตรงนี้ แล้วดันเป็นที่ที่แบบมันต้องปีนบันไดขึ้นด้วยนะ คนก็เลยไม่ค่อยขึ้นกันอ่ะ ลงท่อไหม นั่นไงว่าละ งั้นระหว่างนี้เราทำ quest ดีกว่า ล้างตัว ทุกคนเคยเห็นไหมครับ ผีอาบน้ำได้ อืม ผีอาบน้ำได้ก็มีเนาะ ไม่ใช่หรอกครับ มัน มันก็คงเป็นแค่เกมเนาะ แล้วก็มี quest เก็บขยงเก็บขยะกัน อ๋อ ด่านนี้จะไม่ ค่อยเหมือนด่านไหนๆเลยนะครับ มี quest เก็บขยะด้วย เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เฮ้ย นี่ quest อะไรอ่ะ โอ้ นี่ผมไม่เคยเห็น quest อันนี้มาก่อนนะครับเนี่ย อ๋อ quest ปั๊มโถส้วม เอ้า แพ้แน่นอนนั่นไง ผมว่าแล้ว ทุกคนไม่เชื่อผมเองครับทุกคน โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เกม Among Us เกม Among Us นะครับ ใน map ใน map ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตมานะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ กับผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายครับ